ตักค่ะ ตักเท ตักเทค่ะ มาเลยค่ะ เทค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่เลย อร่อยค่ะทุกคน อร่อยมาก นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน โรยหน้าค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้และอะไร ถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงและอะไรอีกนะคะ อีกนิดหนึ่งค่ะ อีกนิดหนึ่งนะคะ โรยสีสันหน่อยนี่ทุกคน ทานด้วยกันเด้อ เนี่ย มีแค่นี้นะคะทุกคน เอาหมดเลยค่ะ เกลี้ยงค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มีนะคะ ลูกชิ้นค่ะทุกคน เอาลูกชิ้นโรยลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นค่ะ มาทานด้วยกันเด้อทุกคน มาค่ะ ง่ายๆ ได้ใจความค่ะ นี่ค่ะ เนาะ เรากินกันง่ายๆ นะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ